สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัด chanthaburi มาชมบ้านสวนทุเรียนนะฮะที่มีในเรื่องของนะครับสวนปาล์มอยู่ด้วยนะแต่ว่าปลูกไว้เป็นโซนเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วทุเรียนนี่200 กว่าต้นมีทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่แต่ 70-80% เนี่ยจะเป็นทุเรียนโตที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เป็นที่ดินที่ติดถนนลาดยางอย่างที่บอกไปหน้ากว้าง 70-80 เมตรเอกสารโฉนดนส4จ นะจะอยู่อาศัยก็ได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ใจกลางชุมชนนะครับ ว้าว ปาล์มน้ำมันนะฮะก็จะมีนะครับเนี่ยอายุประมาณนะ4 ปีเนี่ยประมาณ250 ต้น นะ บนพื้นที่เนี่ยก็ไร่นึงนะฮะปลูกไว้แบบเนี้ยนะคงเดิมธรรมชาติแบบเนี้ยแต่ว่าระหว่างปลูกเราจะแซมในเรื่องของทุเรียนหมอนทองเข้าไปด้วยนะครับตั้งแต่อายุเนี่ย 3-4 เดือนนะฮะพอโตสูงเสมอกันก็จะเป็นแบบนู้นครับก็จะไร่แบบรุ่นนู้นนะฮะนะ เนี่ยเป็นพื้นที่หลังเตาครับด้านหน้าติดถนนลาดยางนะหน้ากว้างเนี่ยประมาณ 70-80 เมตรส่วนระบบน้ำสปริงเกอร์วาล์วนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยวางไว้เรียบร้อยแล้วน้ำท่าดีมากนะครับอ่ะไป เราเนี่ยจะห่างจากนะครับ ตัวตลาดและก็อำเภอ เมือง chanthaburi นะครับ เข้ามาถึงบ้านสวนเนี่ย ก็อยู่ประมาณสัก23 กิโลเมตรครับทุกคนครับ การเดินทางสะดวกสบายนะฮะ บรรยากาศภายในสวนก็ร่มรื่นนะทุเรียนนั้นให้ผลผลิตแล้วด้วยนะครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์วาล์วน้ำต่างๆก็ถูกติดตั้งทั่วบริเวณสวนแล้วนะครับ ทุกคนที่ต้องการนะครับ บ้านสวนผลไม้ที่ดินที่ไม่เยอะจนเกินไปนะฮะ เนื้อที่ประมาณ4 ไร่กว่าเนี่ย4 ไร่ครึ่งเนี่ย เนี่ยฮะ มีผลไม้รากไม้มีทุเรียนให้กิน นะฮะ ที่ดินที่เป็นนะครับโฉนด ครุฑแดงหรือว่านส4จเนี่ย กับแปลงนี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับของ ตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัด chanthaburi ใกล้ชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่ไกลอย่างใดนะฮะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย ติดถนนลาดยางหลักเขาเรียกว่าทางหลวงชนบทนะครับเนาะ สำหรับเนื้อที่รวมนะครับทุกคนครับ4ไร่2งานนะครับเอกสารโฉนดนส4จ เอกสารโฉนดครุฑแดงนะฮะวันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละ1,300,000 บาท1,300,000ยังพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจนะครับก็ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel ภูเขาแม่น้ำฉันจะพาข้ามไป อาหารร้านใด ซอยดังใจฝัน ถ้าเธอนั้นแน่ ไม่แค่สิ่งนั้นท่องเที่ยวมันไปด้วยกัน พวกเรา เล่นที่ดิน